ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทางช่องแคทมิวโฟโต้ครับ คลิปนี้นะครับพาพี่น้องมา เก็บมะม่วงนะครับที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับไปขาย ที่นครพนมนะครับ แต่ถ้าพี่น้องจำได้ ต้นมะม่วงต้นนี้นะครับก็คือต้นที่ เฮาเฮ็ดเป็นคลิปแต่งกิ่งนะครับ ต้นนี้ล่ะ นี่พี่น้องยางดกเลย คลิปแต่งกิ่งบักม่วงของเฮานะครับที่ยอดวิวหลายๆจากคลิปนี้แหละนะครับ บักม่วงที่เฮาจะมาเอามื้อนี้เป็นเพชรบ้านลาดนะครับ ไอ้ที่ห่ออยู่นี่จะเป็นน้ำดอกไม้ นี่ครับเอาลังมา33ลังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรถที่เขาใส่คนบักม่วงนะครับ รถอีโก้ง นี่ครับเพชรบ้านลาดแก่ๆเลย เอาไปบ่มเองนะครับ อุปกรณ์การซอยก็จะเป็น ตะกร้อสอยผลไม้ นี่นะครับเอาคือว่าได้อันเก่าจ้ะ นี่ครับ ตรงนี้เป็นสวนส้มนะครับที่เฮาเคยเฮ็ดคลิปปลูกส้มนะครับ นี่ครับบักม่วงเพชรบ้านลาด อันนี้ก็พ่อเก็บแล้วนะครับ บรรยากาศสวนบักม่วงก็จะประมาณนี้นะครับ อึมครึมในจักหน่อย นะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการเก็บบักม่วง บางคนอาจจะนึกภาพบ่ออกจะว่าจะเป็นบักม่วงได้ บ่แม่นง่ายนะครับ ต้องเลี้ยงดีๆค่อยได้หลายนะครับ ที่ในห่อจะเป็นน้ำดอกไม้ เอาครับ เสร็จสิ้นภารกิจเก็บมะม่วง ที่บ้านสวนเนินศิลาทองอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกครับ เก็บมะม่วงไปบ่มนะครับ แล้วก็ไปขายแบบเปิดท้ายนะครับผม เห็นไหมครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับพ้อกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ